ซีโปร โอ บี ที นะครับผมก็ฝากร้านซากุระช็อปด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยเอ้ยแต่ผมอยากได้โปรใหม่นะลุงฝากทีมงานนะที่ทีมงานดูอยู่นะขอโปรใหม่มาทีเถอะอยากเติมโปรใหม่แล้วเบื่อแล้วโปร เอวังก็มีด้วยปากการาชนี นอนดีกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยตีห้าแล้วไม่ไหววะยื้อไม่ไหวแล้วมงลง stream ตายตาย <laughs> มันเปิดชั้นเดียวเออผมก็ไม่ได้ดูเนี่ยผมไม่ได้ดูโถคนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันมั่ง คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันมั่งนะ มาตกง่ายเกินลุง เอ้ยมันตกง่ายไอ้แมป เนี่ยโอ้ยตกใจกูคิดว่าการ์ดตกแต่งสีทอง แนวใบเนี่ยผมว่าน่าจะได้เยอะน่าจะมีภาพอยู่ ขยะกำกำหนึ่งร้อยก็สี่หมื่นนะประมาณเนี้ยถ้ามีภาพ ห้าแปด เจ็ดสี่หก หรือเปล่า ไอ้เหี้ยผม ผมเล่นที่ไหนมานี่ผมไม่รู้เลยนะว่าประสิทธิภาพแบบไหน มันต้องผมแหละ โอ บี บี วันละ ยี่สิบกล่องยี่สิบกล่องอย่างเงี้ย โหรวยรวย เอาแค่ยี่สิบกล่องพอแล้ว โอ บี บี อ่ะ พ่อค้าไม่เปิดรับ M อยู่แล้ว เหี้ยผมมองอนาคตเลยไอ้เหี้ยอนาคตไงพ่อค้ากูก็ต้องรับ M <laughs> ตู้ต่อไปรอเลยหมวกโจมไกลมาแน่นอน ใช่ ถ้าร้อยเคนี้ป่านนี้ผมก็รวยไปแล้วผมนี่ก็เป็นสุลต่านย่อมๆเลยแหละในในโลเนี่ยจริงๆถ้าร้อยเคนะ ก็ ปรับราคาเดิมพันไก่ชนเป็น สี่หมื่น นะครับผมจาก สามหมื่น เซนนีนะครับแล้วก็ค่าน้ำเป็น สี่พัน เซนนีนะครับ แล้วก็ทำการ reset กิจกรรม Daily Login ค่าอัพ deck เก้าเก้า เอ จี อย่างเงี้ยใส่ เอ จี deck อะ ผมมองว่ามีภาพไม่ใช่โจรธนูอะ แล้วยิ่งเขาปรับ Shadow แต่ต้องมีคอชาโดนะ ต้องมียิ่งมีคอชาโดด้วยนะ ไม่มีชามเหลือละ สฟิงค์รับยันเช้า ไป เดี๋ยวผม กูจะทำอะไรวะ กูจะทำ มันเพลินนะจริงมันฟาร์มเพลินนะเอาจริง ยันเช้านะยันหกโมงเช้านะครับผมผมไปวัด ผมไปเข้าวัดทำบุญตอนเช้านะใครมาได้นะหกโมงเช้า ตีถึงหกโมงเช้านะถ้าไม่ง่วงก็ต่อยัน โซฮี เดี๋ยวผมขอดูไอ้นี่ก่อนนะเอ่อ ขอดูนี่แบบ เอาเลยจริงคุณแล้วดี คุณสุริยาไปแล้วมั้งเนี่ย คุณคุณสุริยาน่าจะไปแล้วแหละ คุณสุริยา ตัวดีเลยน่ะชอบจับผิดผม เกลียดที่สุดเลยคือการวิ่งเข้าดันชั้นสอง เป็นอะไรที่โคตรเกลียดเลยแม่ง แล้ววิ่งนะแม่งจะมาตกตรง ฝากด้วยนะครับผมใครอยากได้ชูบอกห้าแมงเขียวนะเอาชูรูมาแลกกับผมได้เด้อ เสื้อหนึ่งตัว มาริโอเนตอ๋อมาริโอเนตขนาดเล็กเหรอ ไอตัวมันขนาดกลาง <laughs> มันเป็นขนาดเล็กได้ไงวะ เออผมมั่วผมไม่รู้แต่ผมอยากจะลองไปน้ำดูน้ำเป็นไงบ้างอะยอดน้ำเป็นไงบ้างอะ ฮะทุกคน ยอดน้ำดีเหมือนเดิมไหมหรือ หรือได้ ได้น้อยกว่าเดิม ผมไม่คุ้นแบบนี้แหละ แต่ผมอยากแบบว่าเอออยากให้มีแบบผู้เล่นเพื่อนๆอะไรเงี้ยได้มีอะไรได้เล่นได้ทำกัน สุลต่านได้ใช้เงิน คน ยังไงนะสฟิงค์สามแตก แตกเหรอ ยอดเหรอ ยอดแตกเหรอ หรือยังไงหรือไปแมวดำมายังยังยังเดี๋ยวผมลองนี่ก่อน เดี๋ยวผมลองอยู่นี่ก่อนสักเร่งหนึ่ง แต่ดูไม่น่าจะได้ดีว่ะไอ้เหี้ยผมมองว่า ดีเควียมกู work กว่าว่ะ ยังไงนะสฟิงค์สามแตก แตกเหรอ ยอดเหรอ ยอดแตกเหรอ หรือยังไงหรือ โอบีสองกล้อง ไม่ได้น้อยจังวะ สาม สามศูนย์ศูนย์สาม ในเมืองสฟิงค์ไม่ยอมนอนมาค่อยรู้หรอกวะ โซหีเมื่อกี้ผมก็พิมพ์ถูกกันนี่หว่ากูพิมพ์ผิดตรงไหนวะ สี่ กี้โอนเขาจะซื้อธนูทำอะไรไปทำธนูสายจกอะดิ อ๋อมีมีอีกสองแล้วครับผมไม่รู้เลยเห็นเห็นเห็นมีแค่ใบเดียวเห็นมีออกแค่ใบเดียว ใบที่สองยังไม่เคยเห็นกอบลิน โอ้ยว่าตอนยังแพงเลย เองแล้วก็มีสฟิงค์สามนะครับผมเข้ามา แล้วก็ มีคนเหมืองนะครับผมดันเหมืองมานะครับผมสองแมปนะครับ ที่เหลือก็เป็นคอกนะครับผมคอกสี่ดันนะครับชั้นชั้นหนึ่ง ใครยามลังสนุกก็ทำของเพิ่มครับผมทำของเพิ่มพรุ่งนี้ เอ็ม เอ หน้า เอ็ม เอ พรุ่งนี้แล้ว ใครจับอะไรก็รีบเสียงแอดมินตอบเพจจังเลยครับ ว่าเสียงเป็นแบบไหนอะไรน่ารักไหมอะไรอย่างนี้เออ เชื่อดิทุกคนก็อยากจะมี ดูอย่างผมไป stream ซิลอะ ว่าอะไรไงล็อกเฮ้ยสูสีสูสีสูสีได้อยู่เฮ้ยแกนสู้เขา แกนน้องหน่อยลูกไอ้เหี้ยเออ โอ้โห skill แก ยังจะเล่นนี่ <laughs> ยังจะเล่นนี่เหรอ ยังไม่นอนนะพี่อ่ะ หกโมงไปไปเรื่อยเลย ทำบุญ เออสองที่ เออ เออ เออเอาเฮียสูสี ลืมเก็บของ เดี๋ยวกู เพี้ยมผมดีกว่าว่ะรีเพียมผมรวยสุดผมบอกเลย ใน stream อ่ะเห็นผมเตาะแตะเตาะแตะอย่างนี้นะแต่หลัง stream อ่ะผมบอกเลยที่ยอดโคตรดี ผมบอกแค่นั้นแหละแต่ผม ไม่ตื่นเต้นเลย ไม่มีเสียงตุ้งติ้งติ้งตังตองแตงเลย ถ้ายิงใส่ไข่แรงกว่าปะ ยังไงนะไปยิงที่ไหนคอกกันเหรอ ยิงที่ไหนใส่ไข่ สวัสดีคนดูใครเข้ามาผมเทสให้นะครับไม่ต้องสงสัยอ๋อ เฮ้ยไม่ได้ผมไม่เห็นภาพ ผมไม่เห็นภาพเว้ย เป็นแบตเตอร์ ดีไหมเรียกอะไรวะสี่คูณสี่อ่ะ มันเลยมองไม่เห็นอ่ะต้องต้องบอก เจอแต่ อะไรเฮ้ย มันมีชั้นเดียวมีชั้นเดียวผมก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยทำไมไม่ไปชั้นนู้นกันวะลืมไปว่าเขาเปิดแค่ชั้นเดียว ผมก็หลอนหล่อ นะอยู่ๆก็มีคนเอาตังค์มาให้ หก เอ็ม ถึงก็ถึงกับต้องแบบอืมปาดแบบถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นสุลต่านนะไอ้เหี้ยผมนี่ปาดหัวล้านอย่างนี้เลย <laughs> จานเทสกิฟต์ด้วยปะไปไปเดี๋ยวผมไปไปกิฟต์ด้วย เรามาเดินทางไกลเหมืองอ่ะ จะต้องพกใบคาฟาไปด้วย เอา เหี้ยติดหลับเลยกู <laughs> เฮ้ย คนยังรู้น้อยอาจารย์อ๋อโอ้ยอย่าหลับนานด้วยดิ ไปเอาไปตีกงตีไก่กันไป เออคลายเครียดไป ใส่ชุดใส่ชุดแล้วชุดเมดอะไรพวกเนี้ย แบบที่คุณมิ้นไปดูอ่ะใส่ชุดใส่ชุดเมดไหมล่าสุดอ่ะ เออ เอ้ยโอ้ ใส่กั๊กดูเงินพอแล้วเออ <laughs> เกิน เกินเลยอย่างเงี้ยเกิน ครับ สฟิงค์รับยันเช้า ไป เดี๋ยวผม กูจะทำอะไรวะ กูจะทำ สวัสดีครับคุณเมมี่สวัสดีครับแมวคนเยอะค่ะคนเยอะเหรอเดี๋ยวผมจะไปลองมาดูสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ที่ยังไม่เข้าอ่ะ หมดว่ะ ได้กล่องเดียวเอง โอ บี บี หนึ่งกล่อง โดนมีของอัมสแตทแปดแตงรวมจิต เปลี่ยนสามรู้มาติดปีกแล้วเออบางคนนะบางคนก็ใส่สตันเนอร์สตันเนอร์ก็ ปรับราคาเดิมพันไก่ชนเป็น สี่หมื่น นะครับผมจาก สามหมื่น เซนนี้นะครับแล้วก็ค่าน้ำเป็น สี่พัน เซนนี้นะครับ แล้วก็ทำการ reset กิจกรรม Daily Login ครับ เก้าร้อย เก้าร้อยไหมหมวกโจ๊กอ่ะ ผมเห็นราคาแล้วอืมโอเคยอดมากเลย ราคาหมวกโจ๊ก กูใส่กูใส่เท่ยันเซิร์ฟปิด โดนมีของอัพสแตทแปดแตงรวมจิต อี พี สิบห้านะครับผมถ้าใส่ครบเซ็ต แล้วก็มีอีกนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาวันนี้ก็อัพเยอะครับวันนี้เป็นอัปเดตใหญ่นะครับผม วันนี้ก็มีเพิ่มดันโซฮี dungeon เข้ามานะครับผมก็ ไม่ต้องเสียแรงฟาร์มอีก ครึ่งค่อนคืน ได้กำไรมาแล้ว ใช่แล้วใช่ อยากให้ พ่อค้าถ้าพ่อค้าเปิดรับเอ็มทุกจงทุกเจ้าทุกเจ้าเจ้านะ ผู้คนฟาร์มก็ น่าชื่นใจบาน ไอ้เหี้ยกิฟกิฟมันไม่มีธนูอ่ะดิ ผมไม่มีธนูไปยิงกิฟว่ะ ผมไม่มีธนูไปยิงกิฟว่ะคุณภูมิน ฟาร์มที่ ที่ใหม่ๆมั่ง <laughs> จากทรง ดี ดี เอ็ม เอ เดียว หน้ามือไปหลังมือเลย อืมใช่ ฮะ มาทำมาไงเออเพชรหนึ่ง สามส่วนก็ประมาณหนึ่งเท่าประมาณเนี้ย ชามดรอปกระเป๋าคอสมัมมี่ประมาณนึง เอา ไปใส่บาทด้วยนะ
เอาการฉันไปไม่ได้
อยู่กัน อยู่ทุกวันเลยเลยเฮ้ยจ้าไอ้คุณสุริยา เราได้อยู่ทุกวันเลยว่ะ ไม่หลับไม่นอนบ้างวะ คือต้องฮึกเหิมตัวเองด้วยในแพทพวกนี้ เราอย่าไปย่อท้อแพทพวกนี้ เอา เอากี่ไก่ นะพอแล้ว อ๋อ ผมอยากให้เป็นอย่างที่คุณนิคอน ตอนนี้ไม่มีอะไรขายเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะเนี่ย ผมจะแยกชิ้นส่วน จะแยกชิ้นส่วนของผมอยู่แล้วเดี๋ยวทุกวันเนี้ย กัดฟันกัดฟันปลา ไม่เปิดใช่ไม่เปิดสาม เฮ้ย ก็แหละ ผมใส่เกตโบเอสนั่นแหละ เดี๋ยวไปลองที่นู่นก่อนเลย ใส่ชาม ผมไม่แจก วี พี ฟรีด้วยเหรอผมไม่รู้เลย มันได้ด้วยเหรอผมไม่รู้ว่ะ เอ้ยผมรับตี้นะใครตี้ไหม ผมรับตี้เลยถ้าไม่มีออฟคนวอเขาก็โบเก็ตแค่นั้น ไม่ทำต่อแล้ว มีแต่ออฟถึงโบเก็ตออฟไม่ดีก็ต้องตีทิ้งเออใช่ใช่อันเนี้ยอยากให้หืม พ่อค้าถ้าพ่อค้าเปิดรับเอ็มทุกจงทุกเจ้าทุกเจ้าเจ้านะ ผู้คนฟาร์มก็ น่าชื่นใจบาน นี่ได้เสื้อมาหนึ่งตัว โอ้ยสิบบาทเลยขายแดกมากเลย ครับ สี่สี่หนึ่งตัวห้า เสื้อ สวัสดีคนดูนะครับผมใครยังไม่นอนคอมเมนต์พูดคุยกัน เลยผมว่ามีภาพต้องหาคุณจิรายุทธป่ะ ต้องหาคุณจิรายุทธจิรายุทธเล่นนาโคบูอยู่คุณจิรายุทธอ่ะไม่รู้ว่าได้ยอดหรือเปล่ามีภาพหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ไม่ อนุสน อนุสรณ์เออมันก็ยังดีนะจริงๆก็จะดีกว่าคุณไปนั่งรอหัวเครดิตรับเอ็มนะคือเอาเวลานั่งรอหัวเครดิตรับเอ็มอะไปฟาร์มสตอขายเรื่อยเปื่อย เฮ้ยมีเมดมาด้วยเนี่ย ยังดูไม่น่าเกลียด เฮ้ย ทำไมกูได้ปีกค้างคาวเออรอดูกัน พรุ่งนี้อาจจะอาจจะมีปรับราคา เอ่อถ้าลงมันละลงเยอะลงน้อยก็ไม่รู้นะต้องรอดู ผมได้ ผมฟาร์มสิบเร่งได้ โอ บี บี สัก สิบกล่องเนี่ยผมก็ภูมิใจผมแล้ว เพราะว่าผมว่าผมฟาร์มสิบเร่งนะผมไม่ เรียบร้อยฮะ นักเดินทาง อาร์เจนตินา โอ้นี่มันหลอกให้เรามาปะวะ หรอ เห็น โอ้โห ดู โอ้กูคิดว่า โอ บี บี ตกทีเดียวสองกล่องเลยโหแม่ไอ้โนวิดอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย นอกจากตีธรรมดา skill ก็ไม่มี วอผมก็ไม่ค่อยรู้จักใครหรอก แต่คนที่ฟาร์มอยู่แล้วก็ประสบการณ์แรกก็ ระดับ ปรมาจารย์กันเกือบทุกคนแหละเชื่อผมเนี่ย น้อยที่มีนะ ผมบอกแค่นั้นแหละคำว่าเมีย ผมนี่แทบจะขึ้นหิ้งเลยนะบอกเลย นอนกันหมดละโอ้ย นอนกันก็เนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะเก็บขยะ ไม่อะเห็นเขาว่าไว้ คิดไปเองอะผมว่า ผมก็ไอ้เหี้ยผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยแต่ถามว่ามันเสียเวลามันมันก็เสียเวลาไปส่วนหนึ่งไงเสียเวลาตรงรอมันลุกเนี่ย ไม่น่าไหวว่ะ เลยไม้ผีจากไม้ผีอะ เลดิกออกสองใบแล้วมั้งเห็นมีคนเปิด โอ ซี เอ ใบหนึ่ง เออนั่นแหละ คุณวีอ่ะคุณวีบอก เออ ไอ้ไข่นี่มันสนิทเปล่าวะ มันสนิทเนาะไอ้ไข่เนี่ย อาจจะมาอันนี้นะผมบอกเลย เอ็ม เอ ห้า กล่องของขวัญอาจจะมาผมบอกไว้เลย ก็แมปก็มีเข้ามานะครับผมเป็นส่วนของดันมากกว่าใครอยากไปล่าเหมืองก็ไปได้นะครับผมใครอยากจะไปล่ามัฟก็ไปได้ใครอยาก ถึงก็ถึงกับต้องแบบอืมปาดแบบถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นสุลต่านนะไอ้เหี้ยผมนี่ปาดหัวล้านอย่างนี้เลย <laughs> จานเทสกิฟต์ด้วยปะไปไปเดี๋ยวผมไปไปกิฟต์ด้วย <laughs> ผมว่า <laughs> ไม่หน้าบ้านแถวบ้านผมร้านอาหารตามสั่งเขาทำหน้าบ้านนะ เออว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเซิร์ฟเปิด มาได้นะ มาเลยครับตั้งห้องแล้วก็พิมพ์มาเลยเดี๋ยวผมชวน นี่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ ก็คือ อีลูโอลิแคทพอยต์แล้วก็เงินนะครับผมที่หายใบแดงจะไม่หาย ส่วน option ของมันนะครับผมจะเป็น อี พี สาม drop สองนะครับผมทุกส่วนนะ คี damage ห้าเปอร์อะไรเงี้ยยังดูไม่น่าเกลียดนะ จริง อย่างเงี้ยยังดูไม่น่าเกลียดนะเอาแบบคีมาบวกสองบวกสามหรือไอเนี้ย สุลต่านโข่งแล้วครับ กักสองเหมือนบอกว่าวงบวกห้าวงบวกเจ็ดนู่นเมนิสันเนี่ยบวกบวกเจ็ดมันยัง มันยังทรงพลังไง บวกห้ามันไม่ค่อยทรงแล้วก็เราไปตึงกับเขาเกินไง มันก็ต้องเป็นธรรมดาแล้วก็ต้องมีพวก พวกอะไรวะแบ็คลิสเป็นธรรมดา หมายหัว สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ใครไปนอนก็ฝันดีนะครับผมใครที่ ไปนอนก็ ห้าร้อยหกร้อยเหมือนกันนะ เซตหนึ่งอ่ะ พอส พอสมัมมี่กระเป๋าอะไรพวกเนี้ย ประมาณห้าหกร้อยครับผมประมาณห้าหกร้อยตีเพลินเนี่ยเฮียผมง่วงนะเพลินมากไม่ได้นะเพลินมากแล้วง่วง ธนูก็เพลินนะ ง่วงแค่ขนาดธนูไหม